สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าต้น Fishing กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมตั้งใจจะไปแก้แค้นหมายเดิมนะ ที่มันเคยเอาเหยื่อผมไปกินนะ แต่บังเอิญว่าตอนนี้มาเจอหมายข้างทางที่หนึ่งสวยมาก ก็เดี๋ยวลองหาตัวดูก่อน ก็ไม่รู้ว่ามีตัวป่ะเดี๋ยวยังไงก็ลองไปติดตามรับชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันหน้าหมายครับ หมายอย่างสวยท่านผู้ชม แต่แม่งจะข้ามไปยังไงวะ ลึกไหมเนี่ย ลึกเว้ย มันจะข้ามไปยังไงเนี่ย อย่าหักนะ เดี๋ยวเราลองดูครับ ไม่รู้ว่าจะมี ตัวหรือเปล่า แต่ผมว่ามี ต้องมันเป็นจ่องแหนนะครับ ต้องค่อยๆล้อเคาะๆครับ มันจะต่างจากแหนนะ มันจะ เล่นยากกว่าแหนหน่อยนะครับ ผมว่ามีตัว เผลอๆตัวใหญ่ด้วย เนี่ยต้องค่อยๆเคาะ ให้มันมีแรงสั่นสะเทือน เดี๋ยวมันก็กัดครับ ถ้ามันมีตัว โอ้โห นี่ถ้าไม่มีจองเนนะ ยังแจ่มอ่ะ โอ้ย ข้างทุลักทุเลหน่อยครับ โอ้ย ถ้าตกน้ำมาฮาเลยนะ ร่องนี้ก็ค่อนข้างโล่งกว่าชาวบ้านเขานะ เฮ้ยอะไรวะ กิ่งไม้เยอะเกิน ร่องนี้ก็จะโล่งที่สุดนะครับ ในบรรดาทุก ทุกร่อง โอ้ยมีตัว โอ้ยมีตัวกัด กัด ไอ้ห่าสายแม่งพันต้นไม้อยู่นะเมื่อกี้ แล้วมันเสือกตามมากัด โอ้โหสายเสือกพันต้นไม้ครับ มันตามมากัด ปลาน่าจะหลุดแล้วครับ ไซส์ใช้ได้เลย โอ้โหเสียดายมาก หลุดแล้วครับ คือมันไป เกี่ยวต้นไม้อยู่นะครับเมื่อกี้แล้วผมวัดได้ไม่ ไม่เต็มนะครับ ผมวัดได้ไม่เต็มมัน ผมนึกในใจอยู่แล้วนะเมื่อกี้ ว่ามึงอย่ากัดก่อนนะ แม่งเสือกมากัดตอนที่สายมันไปคากิ่งไม้นะครับ เป็นไรครับหาตัวใหม่ ไซส์ก็น่าจะใช้ได้นะ เนี่ยเวลาตีแบบ ไม่ติดกิ่งไม้ไม่อะไรไม่กัดนะ ผมไม่รู้นะว่ามีตัวไหมแต่ผมว่ามี แม่งสวยจัดอะ แต่ต้องใจเย็นๆจ่องแหนมันเยอะนะครับ มันอารมณ์เหมือนแหนแหละแต่ว่า มันจะหนากว่านะครับ ต้อง ค่อยๆเคาะเรียกมันออกมา อารมณ์เหมือนกับ ตีหมายแหนเลยครับ แต่ต่างกันที่ว่ามันไม่ใช่แหนแค่นั้น โอ้โหมันเป็นร่องยาวเลยนะครับ ขี่ผ่านเหลือบมาเห็นโอ้โหสวยจัด ลองเข้ามา โอ้ย โอ้ยนั่นไงโอ้โห มันกัดไม่โดนครับ มาแล้วต้องมีตัว ไม่รู้ว่ามันกัดไม่โดนหรือผมวัดเบา น่าจะยังกัดไม่โดน แต่ลองใหม่ครับ น่าจะกัดไม่โดนนะ ว่าแล้วมันต้องมีตัว สวยขนาดนี้ มีตัวได้ไง มีตัวได้ไงนั่นไง นั่นไงรอบนี้อยู่ครับ โอ้ยใหญ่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  โอ้ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ย ใหญ่ท่านผู้ชม อุ้ยขึ้นมาก่อน อุ้ย โลนะเนี่ย โอ้โหตัวแรกมาครับ ไซโลครับ โอ้โหดูปากมันเริ่ม โอ้ ไอตัวเมื่อกี้เลยครับ รอบแรกมันกัดไม่โดนนะ รอบสองไม่พลาดครับ โอ้โหดูโอ้โห เหยื่อเต็มปากเลยครับ โอ้โหดูนี่ ใหญ่มากครับ ดูดิ โอ้โห ก็ค่อยๆเคาะมานะครับดูดิ โอ้โหเนี่ย ค่อยๆเคาะมา สวยงามครับเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับผม ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาก็ได้หนึ่งแต้มไซส์โลนะครับผมไอ้ยเสียดายไอ้ตัวที่ผมไปแก้แค้นมากเลย เดี๋ยวถ้ามันยังไม่โดนนะถ้ามันยังไม่โดนไปมีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับไปแก้แค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็สนุกสนานก็พอได้ตัวอยู่ครับก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับครั้งหน้าเราจะไปหมายไหนก็รอติดตามนะครับผมสวัสดีครับ